ธรรมครับวันนี้ ทางโรงเรียนและวัดได้จัดพิธีอุปสมบทบรรพชา สามเณรนะครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสที่มีพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสาม พรรษา ซึ่ง โรงเรียนของเรานะครับ เด็กในสถานสงเคราะห์ของวัดสระแก้วนั้นนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ได้ บริจาคเงิน ให้เลี้ยงเด็กกำพร้ายากจนของโรงเรียนวัดสระแก้วและวัด สระแก้วแห่งนี้นะครับเดือนละ สี่แสนห้าหมื่น บาททุกปี ทุกเดือนนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันวันไหนเดือนมี สามสิบเอ็ด วันก็จะได้บวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทซึ่งอันนี้ทำให้เด็กๆของเรานึกถึงพระมหากรุณาธิคุณจึงได้ร่วมใจกัน บวช ให้กับพระองค์ท่านครับจำนวนในปีนี้ก็จำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูปครับขอบคุณครับ